ทำไมพวกเราดูไม่ใช่แบบ beauty blogger เลยวะคือ
ก็เราไม่ใช่ไงโซว่าเจ๊น่ารักขึ้นปะ
เจ๊ไม่ค่อยฟังใช่ไหมว่าคนอื่นเขาพูดอะไรอยู่ มันเหมือนสิวขึ้นปุ๊บแล้วใช้อะไรก็ขึ้น
หาแบบอีฉันไม่รู้ไงคะ คุณอธิบายสิคะ
ก็นั่นแหละทำไมจะต้อง aggressive เอาบอกก็ได้
Hi
มันก็มีสวัสดีเหมือนกันนั่นแหละ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีหวัดดี
Hi
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ มันก็เป็นคำว่าสวัสดีเหมือนกันก็
วันนี้มาทำอะไร
อ๋อคือตัดบทเพราะไม่อยากอธิบายตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มาอธิบายตัวเอง
ทำไมดูเหนื่อย
จะแต่งไหมหน้า
แต่ง เฮ้ยทำไมต้องเร่งอะ ยิบย่อยตอนแต่งหน้า
เป็นยังไง
ก็คือมาแต่งหน้า
อันนี้คือสดเลย ไม่มี conceal ใดๆ
อัน ไม่ได้คอนซีลเลอร์ อันนี้คือไม่ได้แค่บีแค่ทากันแดด
ของเจ๊มีคิ้วแล้ว
อุ้ยไม่ต้องไปเติมคิ้วนะจริงๆมีสักคิ้วมาตั้งนานแล้วแล้วบีไม่ได้กลับไปสักอีกเลย
เอออยากเติมเหมือนกัน
เพราะว่าร้านเขาเหมือนจะเจ๊งอะ แล้วทำไงวะ
ปกติโซแต่งหน้านานปะวะ
ไม่นานอะบีแต่งไม่เยอะ จริงๆ ถ้าเกิดแต่งทุกวันของบีจริงๆ คือแต่งไม่เยอะเลย
เจเชื่อว่าโต ว่าโต
โซรีบเหรอ
ใครคือโต เจ๊แต่งเหมือนน้อยนะเว้ย แต่ไปไปมามา
ไม่น้อยว่ะ เพราะจริงๆบีกับเจแต่งหน้าไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน สไตล์หลักๆของโซมีสไตล์แบบที่แบบชอบปะโซอะไรเงี้ย
บีเป็นคนชอบผู้หญิงปากแดง คือบีแดงมาทุกยุคอะแต่สมัยก่อนก็คือจะแดงแดงแดงใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนชอบผู้หญิงปากแดงเหมือนเป็นผู้หญิงหมวยแล้วปากแดงชอบ
ปีมากละ
ทุกวันนี้ก็ยังคงปากแดงอยู่แต่ว่า adapt การปากแดงให้มันไม่ต้องแดงขนาดนั้นอะ
ตาโซจะแบบโล้นๆหรือแบบดัดดัดขนตา
ใช่ขนตาดัดขนตาแรงๆแล้วอันนี้มันเป็น tint เลยมันเป็นแบบอืมมันเป็นกันแดด
บีบีครีม
tint อะ
ตินมันคือไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่มันแบบอุทัยทิพย์อะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ tint ที่เป็นหน้าก็มีค่ะ
อีฉันไม่รู้ไงคะ คุณอธิบายสิคะถามคุณอยู่
ก็นั่นแหละก็อยาก ทำไมจะต้อง aggressive อ่ะ
ก็ พี เอ็ม เอส
ไม่ได้ว่าอะไรไงก็ไม่ได้ต่ออย่าง
พรุ่งนี้แล้ว
aggressive เด้
นี่เธอต้องเข้าใจฉัน เยอะๆ
นิสัยเสีย ตัวเองทำนิสัยแย่ๆแล้วก็มาบอกเธอต้องเข้าใจฉัน
อุ้ยแป๊บนึง
แล้วก็เปลี่ยนเรื่องเวลาที่ตัวเองไม่คิดจะตอบแล้ว แล้วก็ปล่อยให้คุยอยู่คนเดียวทำไมพวกเราดูไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ beauty blogger เลยวะคือ
ก็เราไม่ใช่ไงโซ
ไม่ คือคนอื่นเวลาที่เขาแต่งหน้าเจ๊เขาจะเป็นอย่างนี้เว้ยแต่แต่แล้วก็อย่างนี้ใช่ปะหรืออะไรสักอย่างหรือเอาแปรงมาปัดใช่ปะแต่นี้คือแบบ คือเขาอย่างเงี้ย
โซว่าเจ๊น่ารักขึ้นปะ
เจ๊ไม่ค่อยฟังใช่ไหมว่าคนอื่นเขาพูดอะไรอยู่ อุ้ยทำไมให้บีเป็นแมวอ้วนในเชเชีย
หรือว่าเธออยากได้สีดำ
บีชอบแมวดำจะตาย ที่บ้านกูมีแมวดำสองตัว
เจ๊ชอบแมวดำเพราะว่าเจ๊ชอบลูน่า
เออเหมือนกันเซเลอร์มูน
ที่ตอนนี้ยังได้เลยนะ
มันใหญ่มากเลยพี่
น่ารักออกเป็นแมวสองตัว
ใส่ดิ ก็นี่ไง
ไม่เอาใช่ไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเอาแว่นก็ได้ คือ tint นี่คือแบบมันเหมือนกับแค่แบบปรับสีผิวนิดหน่อย
นี่ลงแล้วเหรอ
ลงแล้ว
เฮ้ย เร็วอะ
แต่จะบีไม่คนบีแบบก็ลงอะ
คือเพื่อนเจ๊อะ นางเป็นสายแบบสายแต่งจริงจังอะแปลงเป็นแบบแปลงเซ็ต
แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆ พอมันมันมีประโยชน์มาก เวลาที่จะแต่งงานแต่งแต่งหน้า
จะแต่งงานแล้วทำไมเจ๊ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ขึ้นเพลงให้ด้วย
ใครคือสามีอะ
ขึ้นเพลงไม่มี แต่งหน้าไปงานบางทีก็แต่งง่ายๆของตัวเองใช่ปะซึ่งบางทีมันง่ายไป
อืม
มันมันก็เลยทำให้เรารับรู้ว่าถ้าเกิดถึงเวลาที่จะไปงานจริงๆอะมันต้องใช้นะ
เจ๊ก็ต้องใช้นะ ใช้ช่าง สวยยังตา
มันบิว่ามันไม่เท่ากันเกินไปนิดนึงว่ะเจ๊เจ๊ใช่ไอ้ตรงนี้ไอ้ข้างนี้มันเข้มกว่าเว้ยเข้มเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจนะบีเอานิ้วเฉยๆเจ็บปะ
จริงเหรอ เป็นคนหน้าดีเนาะ
มันก็แล้วแต่ช่วงนะเจ๊
เขาจะเห็นปะว่ามันมีกระ
แต่ว่าก็ดูฝรั่งดีนะ
เอ้ยอะ
ใช่ไหมเอาก็เรามีมีอะไรก็เรามีอะไร
รักฝรั่ง อุ้ยกระเป๋าเครื่องสำอางโซแบบเรียบร้อยมากเลยอะเยอะ มันดู organize มาก
มันเป็นอย่างนี้
แล้วโซดูของเจคือเป็นแบบ
ไม่แต่เดี๋ยวเจ๊บีบีไม่ได้แยก
เห็นปะข้างในคือคราบของอะไรคราบของคอนซีลเลอร์
ทำไมมันหลุดออกมาได้ขนาดนั้นนะ
คือทุกครั้งอะไม่ว่าเราจะอันนี้คือล้างบ่อยมาก ล้างทุกอาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าทุกครั้งที่เราปิด นางจะมีเพเยอออกมาเว้ย รูปที่เราเห็นโซลงบ่อยๆใน ไอ จี อันนั้นคือประมาณนี้เลยปะ
จริงๆอะทุกวันทุกวันไม่แต่งแค่นี้นะ
เสร็จแล้วเหรอ อันนี้โซเอาสีอะไรทา น้ำตาลเหรอ
นี่ shading ไง
อ๋อ อันนี้คือที่ยิปโซใช้นะคะ เป็นสีแบบนี้ ออกติดแดงๆนิดนึง
มีชอบสีมันกำๆอะ
อันนี้ของเราของเราคือส้มพีชไปทางนูด หุยน่ารักขึ้นมาเลยอะ
พูดจริงอ่ะ
จริง
เชื่อ
จริงๆจะจบแล้วนะ แต่พอเห็นโซน่ารักอะก็เลยแบบจิตใจมันแบบมันต้องมันแข่งขันนะเข้าใจปะ
ทำไมต้องแข่งขัน
มันเหมือนแบบฉันจะปัดอะไรเพิ่มดีนะ ไม่แต่ปกติจะเป็นคนแต่งหน้าไม่มีอะไรวิ้งบนตัวเลย shimmer ตา shimmer แก้ม ยกเว้นไฮไลท์
ไฮไลท์ไง
แต่จะไม่ชอบแบบ shimmer คำว่า shimmer ที่เจ๊เมื่อกี้หมายถึงอะไรที่เป็นเกล็ดมั้ง
เกล็ดกะกะเกล็ดกระกระ
เกล็ดวิ้งอะ กะ กราก
เกล็ด
กากเพชรใน ไอ จี ส่วนใหญ่จะแต่งประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวทาปากแล้วก็จบ เจ๊เป็นคนแต่งหน้า matte earth tone nude เจ๊ยังไม่ทาปากนะ เพราะว่าจะรอโซ
เมื่อกี้บิยอมทาไปนิดนึงแต่เดี๋ยวทาให้ดูเพิ่มอีกทีนึง
ทาพร้อมกัน ขี้โกง
ก็ไม่รู้ไงรู้สึก traumatize มากเทปเนี้ยมันทำไมหรอมันทำไมไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องมันทำไมทำไมต้อง
<laughs>
aggressive ทำไมต้องรีบทำไมต้องไม่ฟังคนอื่นทำไมพูดออกมาเลยอย่าบูลลี่
มันเป็น มันเป็นโซไง
นั่นแปลว่าเราจะเป็นอย่างนี้ทุกเทปเหรอ
อะ ไม่ เราจะไม่เป็นอย่างนี้ทุกเทป เพราะว่าบางเทปอะเจ๊ก็จะไม่มีแรงเป็นผักเหี่ยว
อ่ะเทปแล้วกูก็ต้องแบกอีก เนี่ยความเนียบอยู่ที่ไหนเนี่ย
จริงบางทีอะแต่งแบบไม่เนียบมันสวยนะเว้ย เวลาเจ๊ปัด
มันไม่ใช่บางทีบิ๊กไม่เคยแต่งแบบเนียบเลยเว้ย
กูกำลังจะพยายามพูดให้มันดูดี เวลาเราปัดมาสคาร่า ปัดไปเหอะ ปัดเกลอะๆอะ
เออบีชอบเกิด
ออกมาเฮียแม่งสวยเฉย
จริงๆนางแบบเขาชอบปาดกันอย่างนี้นะ
ใช่ใช่คือพวกเราก็โมเดลแหละ
คือ บีจะชอบอะไรแบบที่แบบเหมือนกับพี่แบบพี่ลูกนัดชอบอะ
ไม่ใช่
พี่ลูกนัดเบเนดิกสตูดิโออะ
ลูกนัด อ๋อ พี่ลูกนัด
ใช่เขาก็จะ
โซกับเขาเหมือนแฝดกันเลยอะ
บีกับเขาอะเหมือนคนที่คล้ายๆกันจนกระทั่งต้าเหนิง เข้ามาในชีวิตของพวกเราทุกคนเว้ยเจ๊เขาเหมือนกันเลยอะ
โซขนตาสวยจัง
ขอบคุณ
แบวขึ้นมาเลยอะ
บีชอบความตุ๊กตาเว้ยบีชอบความแปลงร่างเพราะบีชอบเซเลอร์มาย
เออ <laughs> ดี
เจ๊แล้วเจ๊ชอบเซเลอร์อะไรบีชอบเซเลอร์มามากชีวิตนี้อยากเป็นเซเลอร์มา
เจ๊ชอบเซเลอร์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักอะ
พลูโตใช่ไหม
ไม่ใช่ เจ๊ชอบเนปจูน
เนปจูนคนรู้จักเยอะเหอะที่มีแฟนเป็นยูเรนัสอะ
เขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันหรอ
เขาเป็นแฟนกันเว้ย
แล้วเขาเป็นแบบหืม
เจดูจริงปะเนี่ย
แต่เด็ก แต่เด็กเลยนะ
จริงๆ เขาเป็นเขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่ว่า เออ จริงๆเนปจูนเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่า
เออแล้วเซเลอร์มาเนี่ยคือ
เซเลอร์มาจริงๆอ่ะทำงานเป็นไมโกะเด็กวัดผู้หญิงอ่ะ
เด็กวัดผู้หญิง
ของญี่ปุ่นที่แบบว่าใส่แบบว่าไอ้ด้านบนสีขาวแล้วด้านด้านล่างสีแดง
อืม ด้านล่างสีแดง
แล้วก็นอกจากนั้นมีความสามารถในการไล่ผีได้ ไล่ไล่ทางแบบเหมือนไล่อะไล่ผีอะเข้าใจปะ
อืมอืม
ไม่ไม่เรียกว่าไล่ละกันไล่มันดูใจร้ายไปหน่อย ปราบผีได้ แม่งใจร้ายกว่าเดิมอีกแล้วเขาก็มีความสามารถในการดูดวงด้วยเว้ยเจ๊คือพี่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วชะตาชีวิตพี่เดินตามรอย
เซเลอร์มาแหละ
เซเลอร์มาโดยการที่พี่กลายเป็นหมอดูไปแล้วทุกวันเนี้ย
ถึงเวลาทาปากแล้วค่ะ
ถึง แหมที่เมื่อกี้พูดจามันน่ารักถึงเวลาทาปากแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ปากที่โซทานะคะก็จะเป็นสีแดงไม่ว่าจะเป็นแดงสดหรือว่าเดี๋ยวนี้เน้นบางทีก็แดงก่ำคน
ไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะ มีแต่คนถามเข้าไปใน ไอ จี นะคะ ว่าทาของอะไร
ปากพี่ยิปสีสวยมากเลยค่ะทาสีอะไรคะทั้งยิปซีและยิปโซพวกเราไม่ได้ใช้สีเดียว
พวกเราเป็นคนแบบซับซ้อน มี layer เราก็ต้องทาแบบซับซ้อน อันนี้อันแรก อันนี้ใช้ของ Dior อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้มาตลอดนะคะ เพิ่งใช้แต่รู้สึกว่ามันเป็น base ที่ดีมากดีอะ
ลิปแทททูเลยเหรอ
tattoo เลย เจรู้เปล่าว่าบีเลิกใช้ lip tint อะที่เป็น lip tint ที่เป็นสมัยก่อนเกาหลีอะเลิกใช้ไปเลยมานานมากๆ เพราะว่า มีแต่คนบอกว่าปากดำ
อ่าฮะ
คือใช้แล้วปากดำ มันได้ feel เหมือนกับว่า lip tint อันนั้นดีกว่า แล้วในขณะเดียวกันวิปากไม่ดำ
ปากไม่ดำ
ซึ่งมัน Amazing มากสำหรับบีมันคือแบบมันคือความลงตัวของชีวิตอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าแบบมีความครีมครีมอะเออนิดนึงอะไรเงี้ย
โอเค เวลเวตปะ
แล้วพอทาลงไปอย่างเงี้ย
ทายังไงทาทั่วเลยเหรอ
นี่ทาทั่วเลย แล้วขึ้นแต่บีจะทาปากบน แล้วทิ้งไว้เยอะหน่อย
เฮ้ย
สังเกตดีๆอะปากล่างคนเราอะมันจะซึมซับ ลิปไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นน้ำๆอะได้ดีกว่าเว้ย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องทิ้งตรงเนี้ยไว้เบาๆ คือตกออก แต่ว่าอันเนี้ยต้องทิ้งไว้นานหน่อยเพื่อที่ว่าจะให้สีมันเท่ากัน คือชอบทาให้มันเบิ่น คือทาเหมือนคนเหมือนคนโดนจูบเหมือนไปจูบใครมา
อ่าทาเกินทาเกิน
แต่ถ้าเกิดบี้อยากได้แดงขึ้น อันนี้คืออาวุธลับของบี้จริงๆนะ อยากได้ตังค์จากเขามากเลยเพราะว่าไม่อยากจะพูดเลยเนี่ย
เจรู้จักเขาเพราะเขาได้ตังค์ไปจากเจเยอะ
ชอบมากจริงๆนะคะ อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นเล็กของเขานะ เป็นเวอร์ชั่น baby แต่จริงๆมันคือ ทรี ซี อี เว้ย มันเป็นลิปที่ไม่นอกใจอะคือไม่นอกใจอันนี้
ก็ ที ซี อี แหละก็สาวกแหละ
ใช่แต่มันเหลือแค่นี้คิดดูดิ คือคิดดูนะว่าคนเราอ่ะผู้หญิงกี่คนที่จะใช้ลิปสติกหมดแท่ง บีใช้หมดอ่ะ
ต้องใช้บ่อยจริง
ใช่ ของบีจะเป็นสีไม่บอก <laughs> อยากรู้บอกเออเอาบอกก็ได้
เอ้าอีเวน เออบอกเขาไปเถอะ
ใช้สี Smoke Rose Smoke Rose
<laughs> เราโมโหนะเรา
น่าจะเป็น เก้าศูนย์เก้า มั้ง เดี๋ยวลองดูนะ มันจะได้ในสิ่งที่ที่ที่ไอตัวไอตัว tattoo หรือ tint นะไม่ได้ ดูดิ
เฮ้ย เราชอบอ่ะ
มันจะเป็นเซ็กซี่ คือถ้าไม่ซ้อนมันก็จะแบบนึง แต่ว่าคือถ้าเกิดซ้อนอะมันจะมันจะพุ่งอีกอะไรเงี้ย แล้วแล้ว feeling มันดีด้วยนะ
ที ซี อี ต้องมาแล้วอะก็คือ ที ซี อี สีที่ใช้มาเป็นแท่งที่หกแล้วค่ะ
ลบให้ปะ
New Nude มันเป็นส้มที่ส้มที่ซีดที่สุดแล้วก็อ่อนที่สุดของเขาอะ
มันต้องอาศัยคนสีผิวประมาณบางแบบนะเจ๊ถึงจะใช้แล้ว work
แต่สีนี้เจ๊ทาตั้งแต่เจ๊ขาวสุดจนถึงตอนนี้ที่เริ่มแทน
แล้วมั่นใจตอนที่ทาตอนขาวแล้วดี
ก็รอด ดี
โอเค
เพราะว่าปลายชมตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็พยายามทาตามตั้งแต่ตอนขาวแล้ว
แต่เจ๊ตอนแรกเจ๊พูดจะว่าดูซีดมาก มันไม่ได้ซีดมากนะ
สำหรับคนอื่นเว้ยมันซีดมาก เพราะว่าพอดีสีเนี้ยมันเหมาะกับเจด้วยแหละ มันอยู่บนเจมันก็เลยดูแบบดูโอเคขึ้นมาทันที เกลียดยัง
ไม่
<laughs>
ไม่ได้เกลียด
อีกอันนึงเป็นเป็นลิปเหมือนกัน ซึ่งราคาน่าจะแบบสี่สิบกว่าบาทโซเจตกใจมาก แต่สีมันดี แต่อันนี้ทาแล้วปากแห้งนะ ของ <laughs> เป็นมึงเป็นปลาทองเหรอ โฟร์ ยูทู
ไม่ใช่ปลาทองมันปลาครับปลาปลาซักเกอร์
อ๋อ โฟร์ยูทู
พูดสิพูดพูดต่อพูดต่อ
สี ก็ไม่มีสมาธิ สี drink a coconut คือเอาจริงๆ หนึ่งคือชอบสีประมาณแบบส้ม brick
เราจะเป็น it girl เราต้องใช้แบบ brick girl
เราต้องใช้ brick อันนี้ก็คือทาข้างใน แค่นี้
ได้
เห็นป่ะมันจะเริ่ม มันจะไม่ได้แบบ เมื่อกี้คือมันสวยเว้ย แต่ว่ามันจะแบบโล้นอะแต่อันเนี้ยมันเริ่มมี
อือหือ
มีมิติ ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันยังไม่ burn เป็นคนชอบทา เกินออกมาข้างนอกเหมือนกัน และเป็นคนชอบปากวาวขั้นสุดละแมค
ลมา ลมา
ละแมคก็ไม่มีอะไรเป็นแค่กอใสๆ
เออ
แล้วก็เป็นเหมือนกลิ่นมิ้นท์
ที่ไม่มีอะไรก็ใสๆและเป็นกลิ่นมินนี่สามพันกว่าบาทนะคุณ
ใช่ แต่เราก็ซื้อค่ะ
คือเจรู้ป่าวิธีการ burn ของพี่คืออะไร
คือ ทาเกินไง ตอนเนี้ยข้างบนปากเหมือนฉีดฟิลเลอร์เลย เราอย่าไปฉีดฟิลเลอร์จริง
เหมือนกับ
เราทา เราทาเกินเกินออกมาแล้วเราก็เราก็เล่น volume โดยการเงาเอา save ตังค์แล้วก็จริงๆการฉีดฟิลเลอร์
นะคะ
เราเคยทำแล้วด้วย แล้วเรารู้สึกว่า หนึ่ง อยู่ได้ไม่นาน สอง เวลาสลาย มันสลายแบบ free form ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
สวยปะ
สวยอ่ะ
เกินไปละ มันเริ่มไม่สวยแล้ว
มันไม่เซ็กซี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
เอ้า
อย่างนี้น่ารักออกน่ารักปะ
เอ้ย เอางั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับยิบย่อย
ยิบย่อย เฮ้ยขนตาฉันก็เด้งใช้ได้อยู่นะ
อืมจะดัดเพิ่มอีกไหมล่ะ ช่วงก่อนอันนี้คือพังแบบพังจริงๆนะ มันขึ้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 นแต่มันไม่ใช่สิวปกติด้วยเว้ย มันไม่ใช่สิวว่า
Hello missing and I love you อุ๊ยแฟนส่งมาแล้วมันเด้งขึ้นน่ะ ก็เลยอ่านออกเสียง
มันเหมือนสิวขึ้นปุ๊บแล้วใช้อะไรก็ขึ้นอีก มีคนอื่นนะ บอกพี่มาอีกทีนึง บอกว่าพี่แก่ เขาบอกพี่แก่ บีรับรู้ว่าตอนนั้นที่บีพังทั้งหมดเรื่องทุกอย่างอะมันเป็นเพราะว่าช่วงนั้นบีโดนผึ้งต่อยเว้ยยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู
พึ่งเหรอพึ่งจริงๆเหรอ
ผึ้งผึ้งแล้วมันจะมีผึ้งอะไรอีกวะตอนนั้นไปเชียงใหม่ไงแล้วคราวนี้เขาไปดูช้างกันเราก็ถ่ายรูปให้เพื่อน
อ่า
ใส่บูทไปด้วยนะเพื่อนก็อยู่กับช้างไปสวยๆใส่เดรสถ่ายไปถ่ายมาผึ้งเข้า
พึ่งเข้าบูธ
ผึ้ง ผึ้งเข้าบูธผึ้งเข้าบูธเข้าไปต่อยตรงข้อเท้าด้านในมันไม่มีโรงพยาบาลปกติอะบีต้องไปโรงพยาบาลของทหารเงี้ยเขาก็ดูให้มันก็ไม่ได้มีเหล็กในเขาก็เลยรีบแบบจ่ายยาให้เรามายาฆ่าเชื้อหลังจากที่พี่กินยาฆ่าเชื้อตรงนั้นนะก็คือชีวิตลงเหว ยิบมีอาวุธลับนะคะใครที่อยากรู้วิธีการที่ทาปากในแอปนะคะยิบรู้สึกว่ามันเป็นวิธีการที่ประเสริฐสุดสวยทาปากในแอปสวยมากสองไม่เสียตังค์ถ้าเกิดอยากรู้เจอกันครั้งต่อไปใน <gasps> กิบย่อย
ยิบย่อย อุ๊ย